สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ hartbeat chews นะครับก็จะนี้จะเป็นขนมเคี้ยวนะครับเจลาตินนะครับผสมน้ำผลไม้นะครับก็เฮ้ยแปลกใจนะครับเพราะว่าเมื่อก่อน Heartbeat นะครับมีแต่ลูกอมนะครับก็เดี๋ยวนี้นะครับเขาก็หันมาเล่นนะครับไอ้พวกแบบขนมเจลาตินเลยครับเดี๋ยวลองชิมนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับตรงนี้นะครับเขาเขียนนะครับว่าเด็กควรบริโภคแต่น้อยนะครับคนที่เป็นคุณหนูนะครับก็บริโภคนิดเดียวนะครับแล้วก็มีคำเตือนตรงนี้ด้วยนะจ๊ะกับว่ามีนะครับแป้งสาลีแล้วก็ซับไฟนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่แพ้อาหาร2อย่างนี้อย่ามากินนะจ๊ะไปกินอย่างอื่นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดกินแล้วแพ้เนี่ยเฮ้ยมันจะเป็นอาการที่รุนแรงนะครับโอเคจ้าปึ๊บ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 นี่จ้าก็ชิ้นเล็กประมาณนี้นะไม่ได้ชิ้นใหญ่นะครับเฮ้ยแต่กลิ่นหอมนะเขาค่อนข้างทำกลิ่นได้ดีนะ เดี๋ยวก่อนทำไมมันติดกันอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้โห ติดกันเหนียวหนึบมากเลยนะครับขนมเดี๋ยวก่อน ขนมเหนียวหนึบวุ้นเจลาตินขนมเหนียวหนึบเหนียวหนึบจริงๆครับดูดิเหนียวหนึบตั้งแต่แบบเนี่ยเฮ้ยแต่มีสองสีเองนะ นี่จ้ามีสีชมพูนะครับกับสีน้ำตาลนี่นะครับมีแค่สองสีเองนะแต่เหนียวหนึบจริงๆอ่ะ <laughs> ยากมากโอเคครับ เฮ้ยได้กลิ่นหอมกลิ่นหอมคราวนี้ไม่ใช่ โอเคครับคราวนี้กินไปหลายชิ้นแล้วคราวนี้รีวิวรสชาติได้อย่างแรกนะครับในถ้าเกิดสังเกตดีเฮ้ยเขาจะพยายามทำนะครับเป็นรูปหัวใจอย่างนี้นะจ๊ะแต่บางรูปนะครับก็ออกมาไม่ใช่หัวใจนะครับแล้วก็ในเรื่องของความเหนียวอ่ะ ก็ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ตัวนี้15 บาทดังนั้นเนี่ย ของที่เป็นเจลาติน อะไรลูกยี่ห้อนะที่ไม่เกิน20 บาทเนี่ย คุณภาพความเหนียวก็จะประมาณนี้ครับมันจะความแบบ เหนียว ยุ่นๆนะครับแต่ว่ายังไม่ละเอียดเท่าพวกของ30 บาทนะถ้าเกิดใครเคยกินพวก เจลาตินนะครับขนมแบบราคา30 บาทอะเฮ้ยอันนั้นเนี่ย เหนียวนุ่มแต่นี่แบบว่าถ้าเกิดต่ำกว่า30นะทุกยี่ห้อนะ มีความเหนียวก็มีความแข็งนิดนึงครับมันก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า เจลาตินมันก็สัมพันธ์กับราคาของสินค้านะครับ ก็ในเรื่องของรสชาตินะครับ ก็ เรื่องความเหนียวแล้วก็ รสชาติของผลไม้ที่ออกมาค่อนข้างเนี่ยใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าพูดตรงๆนะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับเด็กนะครับเพราะมันจะมีความหวานในระดับที่เด็กก็ชอบกินนะครับต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าคนที่โตเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บเนี่ย เวลาเรากินเนี่ยเราจะไม่ค่อยกินของหวานเท่าไหร่นะครับแต่ว่าความหวานระดับเนี้ยเป็นความหวานที่เด็กชอบนะครับโอเคครับเมื่อจบการรีวิวคลิปนี้เป็นเท่านี้นะครับจะฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ